ก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาชมนะคะทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยของ Gaming นะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาแจกรหัส Blox Fruits เวล148นะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผลอยู่ในกล่องก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนส่วน stat ก็อัพ นี่นะคะทุกคน สามารถใช้โค้ด restack ได้นะคะทุกคน ส่วน auto เวฟผลก็ยังไม่ได้เอาไปซับ skill นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นดาบมีแต่แค่โพวีหนึ่งนะคะทุกคน ก็มาแจกสำหรับคนที่ไม่มีรหัสเล่นเอาไว้รอไว้ก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้าหนูจะมาแจกรหัสเวลตานะคะทุกคนโอเคนะ เรามาดูกันว่าผลอะไรขายนะคะทุกคน ถ้ามีผลดีก็จะซื้อให้ถ้าไม่มีผลดีก็ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ก็สำหรับรหัสนี้ค่ะทุกคน จะทิ้งไว้ใต้คลิปค่ะทุกคน แล้วก็ ขอให้สนุกกับการหารหัสใต้คลิปค่ะทุกคน ก็ใครได้รหัสก็เม้นบอกด้วยค่ะทุกคนจะได้รู้ว่ามีคนได้ไปแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครได้ก็อย่าลืมกดไลค์